ใต้ถุนบ้านเก่า คือมีบางอย่างกระโดดอยู่ในความเงียบ ชายเจ้าของบ้านค่อยค่อยเดินลงไปพร้อมไฟฉาย และสิ่งที่เขาเห็นคือคางคกสีทองโตใหญ่เท่าฝ่ามือ เมื่อจับมันหงายท้องเบิ่ง มีเลขเลือนลางสี่สามอยู่ใต้ผิวพุง สี่สามอีหลีติ ผ่านไปบ่ฮอดชั่วโมง ข่าวลือแพร่ไปทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านแห่มาขอเบิ่ง บ้างก็โรยแป้ง บ้างก็ขอถ่ายคลิปลงโซเชียล ไทบ้านเริ่มทยอยมามุง หน้าตาตื่นเต้น มีเสียงดังขึ้น มีคนเคยเห็นแบบนี้แล้วถูกหวยเด้อสู ยายเฒ่าโรยแป้งใส่ท้องคางคกแล้วใช้นิ้วแตะตีเลข ยายอันหนึ่งเว้าอยู่หน้าไมค์มือถือ สมัยก่อนน่ะ เคยมีคนเห็นแบบนี้แล้วถูกสามงวดติดเด้อ เชื่อบ่ คนโบราณน่ะเพิ่นเชื่อว่าคางคกคือเทพขอฝน ลางเทื่อเพิ่นอาจสิให้โชคเรานำเดะ ชาวบ้านแห่กันไปซื้อเลขสี่สามกับสี่แปดสามอยู่ตลาด เสียงจากวิทยุมือถือ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกเลขท้ายสามตัว สี่แปดสาม ชาวบ้านเฮลั่น เจ้าของบ้านนั่งหน้าบ้านถือโพยสลากในมือ ยิ้มแบบบ่อยากสิเชื่อ บ่ว่ามันจะเป็นความจริงหรือบ่ แต่อย่างน้อยมันก็ให้ความหวังกับเรา